ตอนนี้พระท่านลามะท่านกำลังสวด สวดมนต์
หายทุกวันเลย
ใช่นี่เขาทำ
สวดมนต์
มาไหว้กราบไหว้
อืมใช่
ที่แรกเห็นเขาบอกว่าถ่ายไม่ได้ทีนี้เขา
อ่าสะเดาะเคราะห์
พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ่ายได้ให้ถ่ายเลยก็เลยมาดู พระท่านสวดมนต์ สวดมนต์ สวดกำจัด พระท่านสวด
อายอายหลวงพ่อ
สวดมนต์พระกำลัง
ครับ
เสียงดัง ท่านท่านที่เป่าแล้วก็ตีนี่มีมีความหมายยังไง
อ๋อเขาทำพิธีแบบพร้อมๆเลยคือสมัยก่อนเนี่ย
ความหมายเขาเยอะ
คือใช้ดนตรีให้แรงดึงดูดชาวบ้าน
ครับ
ตรงนี้คืออันหนึ่งแต่ว่าเขาทำเป็นประเพณีหลังๆนี่เขาจะสวดแบบจังหวะ
อ่า อ่า
เพื่อให้คน
เป็นแรงดึงดูดอ่า
สนใจอ่าใช่ ของคนมากขึ้นศรัทธามากขึ้น
อ่ามี เออท่านด็อกเตอร์ท่านบอกว่าเป็นแรงดึงดูดใจให้ชาวบ้านให้เขามาร่วมด้วย คือเลยมีการเป่าแตรแล้วก็ตีกลองไปตามจังหวะตามช่วง อ่า นี่เป็นอุบายเป็นนโยบายเป็นกุศโลบายครับพูด บ้านเราก็เรียกว่าเป็นกุศโลบายในการนำให้คนมา ร่วมกิจกรรม เออ กิจกรรมสวด สวดไปเรื่อย ตรงตรงนี้ท่านสวด ตรงนี้ท่านสวดในทำไมไม่คือห้ามไว้เขียนว่าห้ามไปไป
อ๋อไม่เป็นไรมากับพระเรา
แล้วทีนี้ไอ้ เอ่อเขาสวดวันละกี่ครั้งตรงนี้อาจารย์
เช้าเย็นเช้าเย็น
เช้าเย็นเช้าเย็นอ๋อ สวดตอนเช้าตอนเย็น
ก็ ครั้งละชั่วโมงจบ
มีเณรน้อยเณร เณรนี่เขาก็เรียกเณรเหมือนกันแหละเขาเรียกอะไร
เณรน้อยใช่
เขาเรียกเณร ช่วงฝา ฝาผนัง ฝาผนังของพระอุโบสถเนาะ จะได้เนาะ ใช่ เครื่องสักการะบูชา เครื่องสักการะบูชา องค์พระประธาน องค์พระประธานอยู่ด้านหลัง หลวงพ่อหลวงตาของเราขึ้น นี่เป็นองค์เป็นที่นั่งขององค์ประธานใหญ่ พระประธานอันนี้เป็นที่นั่งขององค์รอง เวลาสวด มีองค์นะองค์องค์ประธานแล้วก็องค์รอง คัมภีร์ ทั้งกลิ่นทั้งควัน
อ่าใช่นี่ดีครับ
ทั้งกลิ่นทั้งควันเลยเนาะ นี่มีมีสังด้วยมีแต่สัง นี่เป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปปาง อาจารย์ด็อกเตอร์นี่มานี่ใช่ไหมถามนี่สักหน่อย อันนี้เป็นรูปปั้นอะไรเนี่ย
อ๋อเขาพวกพวกยักษ์อ่ะ
ยักษ์เหรอ
อ่า
ทำไมถึงทำไมถึงมาปั้นไว้ตรงแบบนี้
เขาเขาปั้นไว้นี่เพื่อปกป้องคือพวกนี้มันเป็น
โอ
หัวหน้าขอ้งพวกยักษ์ต่างๆเนี่ยเขาไว้เขาไว้ใช้งาน
อ๋อครับ อ๋อคล้ายกันกับท้าวเวสสุวรรณของพวกเราท้าวเวสสุวรรณที่
อ่าใช่พวกนั้นอ่ะ เขาไว้ส่วนใช่พวกนี้ก็จะใช้งาน
เรียกว่าเป็นยักษ์ก็จริงแต่เป็นยักษ์ดีว่างั้น
พวกอ่า ยักษ์ดีใช่
ยักษ์ดียักษ์มีศีล
ปกป้องปกป้อง
อ๋อ
ปกปักปกป้องรักษา
ยักษ์ดียักษ์มีศีลเขาทำมาเพื่อปกป้อง เข้าใจ อันนั้นก็คนละตัว นั่นก็ยักษ์เหมือนกันคนละตัวอีก ยักษ์ปกป้อง สิ่งไม่ดีไม่งาม
จะขึ้นไปดูข้างบน ดูเจดีย์ ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ ในจังหวะหนึ่งแหละเนี่ย
ยืนมุมนี้ถ่ายภาพได้ สวย
แล้ว นี่เขาพระเขาสวดบูชาเจดีย์นี่ด้วยบูชาให้โยมโยมมาร่วมสะเดาะเคราะห์ด้วยเอาจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนคลิป